ลิซ่าปล่อยทีเซอร์แนวใหม่ ฉีกทุกกฎของการปล่อยทีเซอร์ในโซโลลิซ่า second album ได้แบบตัวแม่ พร้อมกับเสียงของเธอที่ร้องในช่วงท้ายคลิปว่า Baby I'm a rockstar ที่แปลได้ว่าที่รักฉันนี่แหละค่ะ คือซุปตาร์ท่านหนึ่ง และเพลงนี้คาดว่าจะมีแนวเพลงที่สนุกสนานตามแบบฉบับของลลิสา และคลิปนี้สนับสนุนโดยกาแฟนาคินหอมหวนส่วนดื่มส่งร้อนก็ดีส่งเย็นก็ได้ เป็นกาแฟโรบัสต้าเพื่อสุขภาพ สกัดจากธรรมชาติเลอค่าแบบพรีเมียม ด้วยสารสกัด 10 ชนิด ทั้งอะเซโรราเชอรี่ราชินีแห่งวิตามินซีที่จะช่วยสร้างคอลลาเจน และเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ด้วยแอลคาร์นิทีน น้ำมันมะพร้าว อินูลีน ชาเขียวกระบองเพชร ลูกซัดถั่วขาว และส้มแขกป๊อดใส่ไหลคัก กาแฟนาคินซื้อ 1 แถม 2 390 บาทส่งฟรีน้ำสั่งโหลดสูที่ 0924193644 หรือนาคินแฟนเพจกราบสวัสดีคนไทยใจลิลี่ทุกคนครับ ผมนาย Channel ช่วงนี้ลิซ่านั้นมีกระแสแบบว่าไม่ได้พักเลย ผมก็ทำคลิปไม่ทัน จนไม่ได้พักด้วยเหมือนกัน <laughs> เพราะล่าสุดนะครับเธอนั้นมาปล่อยคลิปลง TikTok แล้วเป็นทีเซอร์เพลงใหม่ใน TikTok และก็ IG Loud Official กับคลิปล่าสุดนี้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงในการ spoil ในแบบของเธอ โดยเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2024 ลิซ่ามาปล่อยทีเซอร์เพลงใหม่ของเธอ โดยมีข้อความกำกับว่าเป็นทีเซอร์ขีดลิซ่าและในช่วงท้ายของวิดีโอนะครับก็มีเสียงร้องของเธอว่า Baby I'm a rockstar ที่รักค่ะดิฉันเนี่ยค่ะซุปตาท่านหนึ่ง เอาเซโดยประโยค Rockstar Pop Star เนี่ยนะครับ จริงๆ เธอก็ใช้มาตั้งแต่เพลง Shut Down ของ Blackpink แล้วทางนี้ก็เพื่อเป็นการประกาศศักดาว่าดิฉันนี่นะคะก็คือซุปตาท่านหนึ่ง และก็เป็น pop star ท่านหนึ่งมาเหิงเติบเลยได้สูแต่ในตอนนั้นเพียงแค่ว่าเป็นวง แต่ในรอบนี้เป็นโซโล่เดี่ยว ซึ่งหากเราจะย้อนการประกาศศักดาของเธอเข้าไปจริงๆ ก็ต้องนู่นเลยอัลบั้มลลิสา และก็เพลงโปรโมทลลิสา และก็เพลง Money ด้วย 2 เพลงนี้เป็นการประกาศศักดาของเธอมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว แต่ในรอบนี้มา confirm และฟันธงว่าถึงแม้ว่าฉันจะออกโซโล่เดี่ยวนะคะ แต่ฉันก็คือซุปตาร์ท่านหนึ่งค่ะ จบ <laughs> ส่วนในข้อความในโพสต์นะครับก็มีอีโมจิด้วยเป็นรูปมือ ซึ่งก็เป็นท่าทางของชาวร็อกที่เขาชอบทำกันแบบบ้า ร็อกแบบนี้ <laughs> แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับในวิดีโอก่อนหน้านั้นใน TikTok ที่เป็นวิดีโอ comming soon อีโมจิก็จะเป็นรูปดาว ซึ่งหากเราดูพร้อมๆกันเราก็จะเห็นว่าเป็น rockstar เหมือนจะสื่อเป็นในๆว่าเป็นชื่อเพลงหรือเปล่า และสถานที่ถ่ายทำนะครับสำหรับ 2 วิดีโอนี้ก็คือบ้านเราสมุยนี่เอง และที่สมุยนะครับคือสถานที่ถ่ายทำ The White Lotus Season 3 ที่ถ่ายทำกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และคาดว่าจะใช้เวลาถ่ายทำ 6-8 เดือน ก็คือน่าจะจบที่เดือนนี้ ก่อนที่จะมีการฉายในต้นปี 2025 ก็คือถ่ายปีนี้ on air ต้นปีหน้า โดยเพลงใหม่ของลิซ่านะครับผมไม่ทราบว่าจะเข้าไปอยู่ในบางส่วนของเรื่อง The White Lotus ด้วยหรือเปล่า แต่ก็น่าคิดอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าใช้ location ที่สมุยเป็นการโปรโมทเพลงใหม่ถึง 2 วิดีโอ ทั้งๆที่เธอนั้นก็บินไปบินมาอยู่บ่อยๆ เลือกเซตถ่ายในสตูดิโอฉากสวยๆสำหรับทำโปสเตอร์ก็ได้ เพราะเราก็ทราบกันดีว่าลิซ่านั้นก่อนจะปล่อยอะไรออกมามีการคิดวิเคราะห์แบบดีมากๆอยู่แล้ว โดยเลือก location ที่สมุยนี้ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าบ้านเรานี่แหละคือที่สุดแล้ว อันนี้ก็น่าคิด และในวิดีโอโปรโมทนี้ครับถือว่าทำถึงมากในเรื่องของการฉีกกฎ teaser แบบเดิมๆ จนกลายเป็นการสร้างกระแส เพราะว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมาก และก็รวดเร็วมากๆ โดยนักข่าวสำนักข่าวต่างๆนะครับนี่ต้องเรียกว่าแทบจะเอาไปเขียนข่าวแบบ real time กันเลยทีเดียว แล้วก็มีการเล่นคำสนุกสนานว่าเอ๊ะนี่ใช่ teaser ใหม่หรือเปล่านี่เอ๊ะนี่เป็นในรูปแบบไหนเป็นแบบไหนกันนะเพราะว่าปกติแล้วนะครับในวงการเคป๊อปหรือว่าวงการเพลงทั่วโลกเนี่ยครับมักจะปล่อยภาพที่เป็น teaser สำหรับสื่อสารกับแฟนๆในผลงานเพลงที่กำลังจะมาถึงของศิลปินนั้นๆก่อนที่จะมีการปล่อยวิดีโอ teaser ออกมาเพื่อเรียกน้ำย่อย อาจจะเป็นบางส่วนในเพลง ซึ่งอาจจะมีเสียงในท่อนเพลงนั้นออกมาด้วยเพื่อเรียกความน่าสนใจ แต่ทั้งหมดนี้นะครับที่เราเห็นกันส่วนมากมักจะอยู่ในสตูดิโอหรืออาจจะมีการ set location เอาไว้สำหรับถ่ายทำโดยเฉพาะ แต่ทว่าลิซ่านั้นมาแหวกทุกอย่างเลย จนงงว่านี่คือวิดีโอเดินเที่ยว หรือวิดีโออะไร ถ้าไม่เขียนกำกับว่าเป็น teaser แล้วก็มีเพลงออกมา ก็จะไม่รู้เลยว่านี่คือ teaser เพลงใหม่ <laughs> สื่อก็เลยสนใจ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ เหมือนบุการีนั้นจะมาสนับสนุนเต็มที่มากๆ เพราะขนเครื่องเงินเครื่องเพชรให้เธอใส่ฉ่ำท้าลมร้อนริมทะเลกันไปเลย ซึ่งจากข้อมูลจากลิซ่าโคเซตเปิดมาก็คือฉ่ำมากกำไร1.7 ล้านแหวน 2 วง2ล้าน3นาฬิการุ่นลิซ่าอีก 300,000 ในลุคนี้ แล้วก็ต่อมาด้วยกระโปรงแบรนด์คีทที่เพิ่งร่วมงานไปในราคา 18,000 บาท ส่วนเสื้อนะครับก็เป็นแบรนด์สกินราคา 1,800 ตัวนี้อยู่บนตัวของลิซ่ามองแบบไม่รู้ราคามาก่อนก็คิดว่าตัวเป็นหมื่นแหละ เพราะมันเธอเป็นคนใส่อะไรที่ไม่แพงแต่ว่าดูแพงมากแบบไม่ต้องพยายาม และชุดสีขาวแบบนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นกัน คือเธอจะใส่สีขาวบ่อยมาก และมักจะเป็นงานที่ค่อนข้างสำคัญเสมอ นับตั้งแต่เปิดค่ายมาเองเนี่ยผมก็ว่าเสื้อผ้าโทนสีขาวค่อนข้างเข้ากับลิซ่ามากๆ แต่ถ้าว่างานพรีเมียมงานโซโล่นะครับที่ต้องการความมั่นใจ เธอก็มักจะเลือกใส่สีทอง สีเหลืองที่มี glitter ที่มีความวิ้งวับเงือบเงา เพื่อให้ดูแบบว่าหรูหราในงานในโชว์นั้น แถมหลุยส์วิตองเองนะครับรอบนี้ก็เข้ามาร่วมอีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแว่นหลุยส์วิตอง 30,000 พร้อมกับผ้าพันคอหลุยส์วิตองเบนดูผืนนี้ 9,000 และก็กระเป๋าดีเซล 35,000 บาท ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นนะครับกระเป๋าดีเซลใบนี้ก็ยังอยู่ ก็เรียกว่าเอ๊ะแปลกใจมากว่าทำไมถึงมาอยู่ใน 2 วิดีโอนี้ได้ คงจะไม่บังเอิญแน่ๆ เพราะชุดในวิดีโอ 1 กับวิดีโอ 2 นี้เปลี่ยนหมด แต่กระเป๋าก็ยังมา ไม่แน่ว่าในรอบนี้นะครับอาจจะมีการร่วมงานกันในการ comeback ในครั้งนี้ก็เป็นได้ แต่ที่แน่ๆหลุยส์วิตตองกับบูการีจองตัวแล้ว 1 ในส่วนของธีมวิดีโอ 1 กับวิดีโอที่2นะครับมีการโปรโมทเพลงใหม่ก็คือจะเป็นในธีม Rockstar และแฟนๆคาดว่าเพลงใหม่นี้อาจจะใช้ชื่อเพลง rockstar ก็เป็นได้ โดยมีจังหวะเพลงที่สนุกสนาน แฟนๆก็เลยตั้งแท็ก rockstar X Lisa และก็ Lisa Teaser 1เพื่อเฉลิมฉลองงานนี้ และก็เป็นการจุดกระแสให้ทุกคนได้ทราบว่าลิซ่านั้นจะมาแล้วในโซโล่เดี่ยวของเธอ จนขึ้นเทรนด์ไปเรียบร้อย มาที่สื่อกันบ้างครับ สื่อแรกที่ดูเหมือนว่าจะรอคอยลิซ่าไปพบกับแฟนๆเลยก็คือบิลบอร์ดจริงๆ ก่อนหน้านั้นใน teaser แรกบิลบอร์ดก็ทำข่าวนี้ไปแล้ว โดยบิลบอร์ดนั้นได้ขึ้นพาดหัวว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นประกาศให้ทราบผ่านเพลงของเธอว่า เธอนั้นคือ rockstar ท่านหนึ่ง และก็มาใน teaser แบบใหม่แบบสับ พร้อมบอกเป็นนัยๆว่ายุคของเธอนั้นกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ ซึ่งบิลบอร์ดเองนะครับใช้คำว่า era บ่อยมาก และสื่อใหญ่ๆนะครับต่างประเทศจะใช้คำว่า era กับลิซ่าบ่อยจริงๆ โดยคำนี้นะครับมันหมายถึงยุคสมัยหนึ่งของสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสิ่งของหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพื่อบ่งบอกว่ามันเป็นยุคของเขาที่เธอนั้นจะต้องหลบไปเลย ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนไม่มีอะไรกลบเกลื่อนกระแสของเขาได้ เพราะมันคือยุคของคนคนนั้นสิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ ซึ่งคำว่า era เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้กันพร่ำเพรื่อนะครับสิ่งสิ่งนั้นจะต้องมีกระแสจริง มีการพูดถึงแบบเป็นวงกว้างจริง และก็ต้องดังจริง ๆ ด้วย และคำว่า era นี่นะครับก็ไปใช้ในกับหลุยส์วิตตองด้วยในตอนที่ลิซ่านั้นไปร่วมงาน สื่อบอกเลยว่า ยุคของหลุยส์วิตตองเนี่ยมาแล้ว Blackpink Lisa in her Louis Vuitton era แบบนั้นเลย และบิลบอร์ดนะครับสื่อของอเมริกาก็เขียนข่าวว่าเธอนั้นทำงานรวดเร็วมาก ไม่ปล่อยให้แฟนๆนั้นรอนาน และดูเหมือนกับว่าวิดีโออัปเดตใหม่นี้จะเป็นตัวอย่างหรือ teaser ใหม่ของเธอบน TikTok โดยในช่วงท้ายของวิดีโอจะได้ยินเสียงลิซ่าร้องว่า Baby I'm a rockstar นั่นก็แปลว่าที่รักซันนี่แหละค่ะซันนี่แหละค่ะลิซ่านี่แหละค่ะ คือซุปตาร์ท่านหนึ่ง คือคนดังค่ะ โดยบิลบอร์ดบอกว่ากระแส teaser นี้ของลิซ่านะครับกำลังเป็นเทรนด์บนบิลบอร์ดซึ่งจากความเข้าใจผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเทรนด์ของบิลบอร์ดใน Twitter แล้วก็โซเชียลของบิลบอร์ดเองบิลบอร์ดบอกว่าเหล่าแฟนๆในกรี๊ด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 ดีใจคักอดใจรอไม่ไหวแล้ว และนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังยกประวัติสิ่งที่เธอเคยทำมาแบบขึ้นมาขิงให้อีกทีหนึ่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรกที่ผ่าน 1,000 ล้านสตรีมมิ่งบน Spotify เมื่อปี 2023 พร้อมกับยอดวิวพันล้านวิวบน YouTube และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการร่วมงานกับ DJ Snake Ozuna และก็ Megan ในซิงเกิล SG หรือ Sexy Girl พร้อมกันนี้ก็มีผลงานร่วมกับแทยังแห่ง Big Bang ในเพลงชุง โดยตอนนี้ลิซ่ากับสมาชิกคนอื่นๆในวงแบ็คพิงค์ไม่ว่าจะเป็นจีซูโรเซ่หรือว่าเจนนี่อยู่ในช่วงพักกิจกรรมวง ก่อนที่เธอนั้นจะมาเซ็นสัญญาเดี่ยวกับ RCA Record เพื่อทำงานเพลงเดี่ยวที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ โดยเธอได้พูดความรู้สึกในการร่วมงานกับ RCA Record ว่าดิฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว RCA Record ค่ะ และก็มั่นใจว่าพวกเขานั้นจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในการสร้างความเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพนักร้องเดี่ยวของฉันค่ะ ประมาณนี้ <laughs> และ CBN News ของฟิลิปปินส์นะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่าลิซ่านั้นอาจจะเข้าสู่ยุค rockstar ของเธอเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในท่อนเพลงใหม่จากโซโล่เดี่ยวของเธอ พร้อมกับเสื้อ crop และก็มินิสเกิร์ตตัวจิ๋ว ซึ่งมีท่อนร้องปล่อยออกมาด้วยว่า Baby I'm a Rockstar จากเพลงจังหวะสนุกสนาน โดยสื่อฟิลิปปินส์นะครับใช้คำว่า era เพื่อบอกให้ทุกคนทราบว่านี่จะเป็นยุคของเธอ ในขณะเดียวกันนะครับสื่อของอินเดียก็ระบุว่าลิซ่ากับโรซาเลียนั้นอาจจะได้ร่วมงานกันในอัลบั้มใหม่ของลิซ่าโดยอ้างอิงจากแฟนๆในบราซิล ส่วน MSN หรือว่า Microsoft ก็ได้ออกมาทำข่าวนี้ด้วยเช่นกันว่าลิซ่านั้นพร้อมแล้วที่จะกลับมา run ในวงการเพลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าเธอนั้นก็คือที่สุดของ rockstar ทั้งนี้นะครับผมได้ไปอ่านไล่ตามเว็บต่างประเทศมา จะเห็นว่าสื่อทั้งหมดจะไม่มีการแทงกักใดๆในเรื่องของกระแสและก็ความดังของลิซ่าเลย มีแต่สิอวยทับอวยถม แบบมันนามันโหนกเลยว่าเนี่ยจะเป็นยุคของลิซ่าเลยถ้าเธอปล่อยเพลงมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห มันจะเป็นยุคของเธอจริงๆ ในส่วนของเกาหลีใต้เองครับต้นขั้วของ K-POP ก็มีข่าวออกมามากมาย นับเฉพาะใน Naver นะครับก็มีมากกว่า 20 หน้า และข่าวของเธอนั้นก็ไม่ได้อยู่ในหน้าสื่อบันเทิงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงไปอยู่ในสื่อกีฬา สื่อเศรษฐกิจ และก็สื่อทั่วไปอย่างเต็มพื้นที่ ก็เรียกได้ว่าสื่อเกาหลีก็ยังคงให้ความสนใจอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิม โดยสื่อของเกาหลีใต้นะครับได้เขียนบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์กับการ comeback เดี่ยวในอัลบั้มแรกของเธอ หลังจากที่ได้รับเอกราชจาก YG <laughs> โดย visual ที่ล้นหลามขออภัยอ่านผิด <laughs> ผมชอบคำนี้หลังจากได้รับเอกราชจาก YG <laughs> และคอลัมน์ของลิซ่านะครับเป็นคอลัมน์ที่ฮอตอยู่ในตอนนี้ครับขึ้นหน้าแรกของทางเว็บไซต์ด้วย เขาบอกว่าลิซ่านั้น comeback เดี่ยวด้วย visual ที่พุ่งกระจาย visual ก็คือหน้าตาดีแบบโดดเด้งออกมาเลย เห็นปั๊บแล้วรู้เลยว่าคนนี้มาจากไหนวงไหนอะไรประมาณนี้แบบว้าวสวยมาก แต่นี่เป็นโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าไง ดังนั้นเธอจะเป็นทั้ง visual และก็เป็นทั้ง image ในคนคนเดียว ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสวยความ visual หรือว่า image คือเปิดปั๊บรู้เลย ถึงแม้ว่าการแต่งตัวของลิซ่าหน้าเนื้อทาเตอร์นั้นจะมาแบบน้อยมาก แต่ด้วยความที่เธอนั้นเป็น image อยู่แล้วนะครับ การมาในแบบเนี้ยทุกคนก็จะรู้เลยว่ามาแบบ rockstar ท่านหนึ่ง แบบไม่ต้องจัดเต็ม โดยสื่อบอกว่าลิซ่านั้นปล่อย teaser comeback ในวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาใน TikTok แบบสั้นๆ ซึ่งในวิดีโอ teaser ที่ปล่อยออกมานั้นลิซ่าไม่เพียงแต่โชว์ออร่าที่เปล่งประกายของเธอด้วยแฟชั่น OOTD OOTD ก็คือ Outfit of the Day ที่แปลว่าลุคการแต่งตัวแบบประจำวัน ก็คือแต่งตัวตามสบายประจำวันนั่นแหละ บอกว่าลิซ่านั้นนะไม่ได้โชว์ออร่าออกมาแบบเปล่งประกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเธอนั้นก็ยังมีภาพลักษณ์ที่น่าค้นหา ซึ่งดึงดูดความสนใจของแฟนๆทั่วโลกได้แบบทันที นอกจากนี้สื่อเองเขาก็พูดต่อไปอีกด้วยนะครับว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะลิซ่าได้เซ็นสัญญาเป็น partner ร่วมกับ RCA Records ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Sony Music ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งข่าวนี้เองก็ทำให้แฟนๆนั้นคาดหวังเอาไว้เลยว่าเพลงใหม่ของเธอในอนาคตนั้นจะดีบอ ในฐานะศิลปินป๊อปซึ่งตรงนี้นะครับเหมือนสื่อจะย้ำว่าลิซ่านั้นก้าวผ่านคำว่า K-POP ไปแล้ว และสื่อของเกาหลีใต้ส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเห็นว่า K-POP แต่จะวางให้เธอนั้นเป็น global star ก็คือเป็นนักร้องระดับโลกไปแล้ว อันนี้ก็คือความภาคภูมิใจของคนเกาหลี รวมถึงสื่อเองด้วย เพราะว่าการเข้าไปสู่ในเวทีระดับโลก อย่างการเป็น pop star หรือว่าศิลปินระดับโลกนั้นมันเป็นเรื่องยากมากๆ ในวงการ K-POP ฉะนั้นเขาก็เลยอวยลิซ่าแล้วก็แบ็คพิงค์หนักอยู่ในเรื่องนี้ โดยในช่วงที่ผ่านมานะครับสื่อเขาได้เขียนว่าลิซ่านั้นเธอได้สร้างผลงานเอาไว้ได้อย่างโดดเด่นมากๆ ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของวงแบ็คพิงค์โดยเธอนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศิลปินหญิงคนแรกของ K-POP ที่มียอดขายสูงในการวางขายอัลบั้มลาลิสาในการเปิดตัว 7 วันแรก และนอกจากนี้แล้วเธอก็ยังติด Billboard Hot 100ของอเมริกา รวมไปถึง UK Singles Chart ด้วยเพลง Money ซึ่งลิซ่านั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในการติดชาร์ตเพลงเป็นเวลานานที่สุดเท่าที่ศิลปิน K-POP จะทำได้ เท่านั้นยังไม่พอสื่อเขาก็ยังอวยต่อไปว่า เธอนั้นได้เขียนสถิติใหม่ลงบน Guinness World Record ด้วยการเป็น Best K-pop ผู้ชนะรายการเพลง K-pop คนแรกใน MTV Video Music Awards และ MTV Europe Music Awards ซึ่งไม่เพียงแต่เท่านั้น Instagram ของเธอก็มีผู้ติดตามสูงถึง 102 ล้าน follower รวมไปถึงซีรีส์อย่าง The White Lotus Season 3 เธอนั้นก็ได้รับเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ในส่วนของโซเชียลใดๆนะครับก็ต้องบอกว่าแซ่ซ้องตั้งแต่กันหัวเฮิมตั้งแต่ลุ่งเว้น ยันรุ่งเช้าของอีกวันตอนนี้ก็ยังแซ่ซ้องกันอยู่ สู้กับโพดโพดโพด <laughs> นานๆจะมาที ใน Twitter นะครับมีการติดแท็ก Lisa X Teaser 1 แล้วก็ Rockstar X Lisa ที่คาดว่าจะเป็นชื่อเพลง โดยทั้งสองแท็กนี้ก็ทะยานติดเทรนด์อยู่ในตอนนี้ ส่วนในเว็บปอเองนะครับ แฟนๆ ก็ติดแฮชแท็กจนขึ้นเทรนด์กันเป็นว่าเล่นเลย แถมมีการแซะแอนตี้ที่เข้ามาแขวะแบบฉ่ำมากซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปนู่นเลย Crazy Hot เลย ในจีนเนี่ยมีการสร้างกระแสด้านลบเกี่ยวกับเรื่องนี้มายาวนานมากจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีการใส่สีตีข่าวในด้านลบของเธออยู่ตลอด อย่างเช่น ไปจบกับใครในสวนสาธารณะ หรือไม่ทำไมเลี้ยงแมวแบบนี้ทำไมเลี้ยงแมวอายุสั้นมาเลี้ยงแมวแบบนี้ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้รวมไปถึงไปเดบิวต์ที่ฝรั่งเศสก็แปลกก็ต้องกลับมาซบที่เกาหลีแหละ แล้วก็มีบางส่วนตีข่าวกระแสที่ว่าเธอเป็นดาราเป็นดาวเด่นที่ถูกดับแสงแล้ว ก็คือไม่มีใครสนับสนุนเธอแล้วนั่นเอง เรื่องนี้นะครับมันมีคนที่คอยตามด้วย เพราะว่าในจีนเนาะประชากรเขาก็เยอะเนาะเขาไม่ได้ตามข่าวแบบเรียลไทม์เหมือนเรา ก็เลยมีคนคอยตามไปกับเขาด้วย แล้วก็เกลียดเธอไปเลยก็มี เพราะข่าวที่สร้างขึ้นแบบผิดๆเหล่านั้นนั่นเอง แต่เอาจริงๆนะครับก็ไม่ได้เยอะแล้ว ตอนนี้เริ่มซาไปแล้วเพราะว่าเหมือนจะจุดไม่ติดแล้ว เพราะคนเริ่มจับได้ว่า คนที่กรุข่าวมาแล้วก็สร้างเรื่องเสียหายต่อลิซ่าเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดิมๆผมไม่อยากจะพูดหรอกเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเองอีก <laughs> พอลิซ่าปล่อย teaser เพลงใหม่และสื่อของจีนบนเวยปัวเนี่ยนะครับที่มีคนตามเยอะๆเนี่ยเอามาเขียนเอามาบอกเอามาเล่าให้ฟังก็เข้ามาแซะเลย บอกว่าเธอนั้นเป็นนักเต้นเปลืองผ้าที่เลี้ยงแมวหูพับทำไมยังมีโพสต์เหล่านี้ของเธออยู่บนเวยปัวทำไมไม่จะจัดการไปสักเทก็จะมีแบบเนี้ยเข้ามาแซะเยอะมากก่อนที่จะโดนสวนกลับไปแบบเจ็บๆเลยว่าบ่ต้องเฟือกบ่ต้องสารแน่หนูไปใส่กับไปไปเลยสารแน่คักเรื่องคนอื่นอันนี้ความรู้สึกส่วนตัว <laughs> จริงๆเขาก็พิมพ์กันประมาณนั้นแหละว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องเข้ามายุ่งเลยจะไปไหนก็ไปแถมนะครับบางคนก็แซะกลับไปเลยว่า ดาวเด่นที่โดนดับแสงแบบเนี้ยแปลกเนาะที่ยังโพสต์อะไรต่อมีอะไรแล้วก็ยังขึ้น hot search เร็วมากเร็วเวอร์แถมเธอมียอดวิวเกิน 1 ล้านวิวใน 1 ชั่วโมง 37 นาที แล้วก็ 2 ล้านวิวใน 3 ชั่วโมง 31 นาที สถิตินี้บน TikTok คือฮอตมากนะ คืออวยทับอวยถมเลย ว่าโดนดับแสงอะไรเปล่งปลั่งขนาดนี้ <laughs> ส่วนในเกาหลีใต้นะครับอย่างบอร์ดเน็ตเนี่ยนะครับที่มีการพูดถึงจนขึ้น hot topic ในอันดับที่ 46 เหมือนกัน เขาบอกว่าลิซ่านั้นสร้างบัญชี TikTok มา แล้วก็มีคนเข้ามากดติดตามอย่างรวดเร็ว จนเป็นสถิติ อันนี้ก็คือสถิติยอดวิวแล้วก็ยอด follower ด้วยนะครับว่ามี 2 ล้าน follower ใน 5 ชั่วโมง แล้วก็มีแฟนๆชาวเกาหลีนะครับเขาบอกว่ารอคอยเพลงใหม่ของลิซ่าเนี่ยอย่างใจจดใจจ่อพร้อมกับบอกว่าหุ่นของลิซ่านั้นก็คือลิซ่าจริงๆ หุ่นดีมากเธอมีหุ่นที่เซ็กซี่ระดับ world class จริง ๆ และก็ดูเหมือนกับว่าคนเกาหลีนะครับจะแซะ anti-fan ว่าไม่ว่าพวกเขานั้นจะทำยังไงก็แล้วแต่จะปั่นกระแสในด้านลบเพียงใดก็แล้วแต่ก็ไม่มีทางล้มแบล็คพิงไปได้อย่างแน่นอน และชาวเกาหลีใต้เองก็อยากให้ลิซ่านั้นมาขึ้นรายการเพลงที่เกาหลีใต้ด้วยเช่นกัน อย่างน้อยๆก็อินกิกาโย เพราะว่ามีโอกาสสูงมากๆหากลิซ่านั้นมาโปรโมทเพลงนี้ในเกาหลีใต้เนื่องจากว่าเป็นรายการหนึ่งที่แบล็คพิงนั้นมักจะใช้โปรโมทอยู่เสมอ เพราะ YG ไปออกรายการอื่นไม่ค่อยได้ลบกับเขาไปทั่ว <laughs> ฉะนั้นอิกิกาโยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่ แฟนๆเกาหลีใต้นั้นก็คาดหวังกัน และคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับเพลงใหม่ของลิซ่าโดยส่วนตัวของผมนะครับดีใจมากไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ <laughs> และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับแล้วผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ